ที่นี้คือลานกิจกรรมนักศึกษาซึ่งมีเวทีเล็กๆและพื้นที่สำหรับทำกิจกรรม แต่วันนี้ลานกิจกรรมของเรากลับเงียบเหงา เต็มไปด้วยตะไคร่และความชื้น ให้ความรู้สึกไม่น่าใช้งานอย่างยิ่ง แนวคิดการปรับปรุงลานกิจกรรมนักศึกษาของพวกเราจึงมีดังนี้ครับ หนึ่ง เพิ่มหลังคาโปร่งแสง เพื่อให้พื้นที่ใช้งานได้ทุกฤดูกาล เราควรมีหลังคาที่เบา โปร่ง ไม่ทึบอึดอัด และมีดีไซน์ที่ร่วมสมัย เพิ่มสุนทรียภาพให้สถานที่ สอง ปรับพื้นที่เวทีและพื้นที่โดยรอบ พื้นปูนเก่าและกรวดที่ใช้สร้างบริเวณนี้เก็บความชื้นง่าย เราจะใช้วัสดุที่มี texture กันลื่น ระบายความชื้นได้ดี พร้อมระบบระบายน้ำรอบเวที และร่องน้ำเล็กเพื่อกันตะไคร่สะสม สาม ปรับภูมิทัศน์ และเส้นทางเดิน ปรับพื้นที่ให้เป็นพลาซ่า เปิดโล่ง ย้ายต้นไม้ที่อยู่รอบเวทีออกเพื่อลดความอึมครึมและใส่ต้นไม้เล็กลงไปแทน และอาจใส่กิมมิคความเป็นธรรมศาสตร์ลงไปด้วยการทาสีพื้นเป็นสีเหลืองแดงสลับกัน สี่ เพิ่มองค์ประกอบใหม่ที่เสริมความเป็นธรรมศาสตร์ เพิ่มรูปปั้นเล็กๆที่มีความหมายเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญทางการเมืองของประเทศไทย เช่นรูปปั้นคณะราษฎร รูปปั้นรัฐธรรมดาปี สองห้าสี่ศูนย์ เป็นต้นครับ